ถ้าหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับนี่คืออาคารหลังใหม่ที่เราสร้าง ประมาณต้นปีหน้าจะแล้วเสร็จนะครับรองรับได้ผู้โดยสารได้ 1,400 คนต่อชั่วโมงแต่ตรงนี้เราอยู่ที่ 300 นะครับมันก็จะโตใหญ่โตขึ้นกว่าเก่ามากมี2ชั้นนะครับแล้วก็เราก็ทำลานจอดด้านนอกนะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูให้พาไปดูนะครับจะมีลานจอดอากาศยานที่จะเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะไปจอยกับในเรื่องของ รันเวย์ที่จะต้องออกไปเพราะฉะนั้นตัวท่าเนี่ยหลังจากเสร็จแล้วในปีหน้าเนี่ยครับเราจะสามารถรับผู้โดยสารได้ปีละ3 ล้านคนนะครับ maximum คือ3 ล้านคนปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเราจะรับได้ถึงแต่ในอนาคต ซึ่งดูประมาณการแล้วน่าจะไม่พอนะครับในน่าจะไม่พอซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือตัวอาคารที่เราเลียนแบบคือตามแบบที่ของพิษณุโลกนะครับที่เราทำเข้ามา ในลานจอดก็จอดเครื่องบินขนาดใหญ่ได้3 ลำ มีสะพานเทียบ2ตัวนะครับมีสะพานเทียบ2ตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในเรื่องของ facility ต่างๆตอนนี้ทางคณะกรรมการหรือผู้บริหารเนี่ยกำลังคุยกันอยู่ว่าเราจะต้องมีอะไรใส่แบ่งพื้นที่ข้างในอย่างไรสำหรับ ผู้ประกอบการก็คือสายการบินต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ในสายการบินหลายๆสายก็มีความจำนงก็อยาก จะมาลงทุนทำตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้ทางผู้อำนวยการผู้บัญชาการเนี่ยท่านก็ หาตลาดนะครับตอนนี้การแอร์มาแล้วแอร์เอเชียก็ เข้ามาติดต่อเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เหลือแอร์เอเชียซึ่งยังไม่ได้มาลงแน่นอนแต่ว่าคุยกันแล้วมีความสนใจนะครับแต่ตอนนี้เราก็ต้อง operate ด้วยท่าเก่าไปก่อนซึ่งตรงนี้หลังจาก move มาที่นี่แล้วเนี่ย ในความคิดว่าจะตรงนี้เนี่ยเราจะทำเป็นออฟฟิศ สำหรับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะครับและส่วนหนึ่งก็อาจจะดูแลในเรื่องของเครื่องทหาร ก็จะมีเครื่องเมล์เครื่องอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าปีหน้าเนี่ยคาดว่าประมาณมกกุมภาเสร็จแต่กว่าจะใช้งานได้ก็คงหลังนั้นอีกสักประมาณ6 เดือนเพราะเราต้อง operate ต้องทดสอบระบบ
ให้เฉลี่ยแล้วมีเครื่องลงเนี่ยที่ตรงเนี้ยค่ะประมาณวันละกี่ลำ
วัดปกติเนี่ยนะครับของเราเนี่ยจะมี schedule อย่างที่ผมเรียนไปก็คือมีบางกอกแอร์เวย์นะครับวันละ2 flight การแอร์เนี่ยทุกวันวันละ2 flight นะครับแล้วก็เหมาลำแล้วเหมาลำเนี่ยมันตอบไม่ได้เพราะว่า บางวันก็3 ลำบางวันก็ลำเดียวหรือบางวันก็ไม่มา
สรุปแล้วว่าพอ last flight ออกไปเนี่ยก็ปิดสนามบิน
last flight เนี่ยตรงนี้นะครับ ปิดครับคือสมมุติเบ็ดเสร็จ2 ทุ่ม2 ทุ่มผมก็ปิดแต่ว่ามีเที่ยงคืนเจ้าหน้าที่ก็จะอยู่ operate จนเครื่องหมดแต่สุดท้ายคือหลังจากเช้าเนี่ยบางทีมีตีสี่ตีสี่เขาก็จะมาประมาณตี 2:30ก็ต้องมาเปิดเพื่อดูแลแต่ว่าในตัวท่าเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำ แต่ว่าเด็กที่จะ operate เนี่ยเขาจะมาก่อนเครื่องใช้งานเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่งก็ต้องมารอเพราะฉะนั้น มันตอบแน่ไม่ได้แต่เราจะรู้ schedule ก่อนอย่างวันเมื่อคืนเนี่ยมาลง 2 ทุ่มครึ่ง แต่เมื่อเช้าออกตี 4เขาก็2 ทุ่มครึ่งเลิกงานกลับบ้านชุดใหม่มาตี 4ก็คือตี 3ก็ต้องมา operate แล้วเพื่อจะรับผู้โดยสารกมอะไรพวกนี้เราต้องมาารทั้งหมดเพราะฉะนั้นในขั้นตอนต่างๆเนี่ยการดำเนินการ process ก็เหมือนกับ สนามบินทั่วๆไป
เขามี schedule ไว้ก่อนแล้ว
เราก็จะมี schedule แล้วเราก็จะประสานแจ้งเขาตม.ศุลกากรพวกนี้ต้องมาหมดทุกอย่างฮะที่เกี่ยวข้อง
ทุกอย่าง
ขออนุญาตถามเรื่องว่าอันนี้เรื่องที่จอดรถของผู้โดยสารเนี่ย
ที่จอดรถเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับที่เราเห็นด้านหน้าเมื่อกี้นะครับที่อยู่ด้านนี้
100 กว่าคัน
แล้วก็ด้านนี้นะครับ อีกประมาณจอดได้เป็นพันคัน ซึ่ง
คือ outdoor ไม่มี
ก็
indoor เลย
ไม่มีครับ ตอนนี้ยังเป็น outdoor อยู่ แต่ว่าตัว outdoor เนี่ย ในอนาคตถ้าพื้นที่ตรงนี้ไม่พอนะครับ อาจจะต้องทำเป็น โรงเป็นชั้นที่จอดรถ แต่ปัจจุบันเนี่ยพื้นที่เรามีพอที่จะให้จอดได้
ค่าใช้จ่ายในการจอด สมมติจอดตรงนี้มีค่าใช้
ปัจจุบันเนี่ยนะครับมีค่าใช้จ่ายนะครับก็คือ ชั่วโมงละ30 บาท ชั่วโมงละ30 บาทณตรงนี้นะครับก็